Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับผู้พรทิพย์คำดีใน Good Life Good Time at KKU มาเพิ่มเติมทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดีในช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันค่ะ อาการเหนื่อยล้านะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีอาการเหนื่อยสะสมมากๆจากการทำงานร่วมกับความเครียด สิ่งเหล่านี้นะคะอาจทำให้เกิดโรค TATT หรือ Tired All the Time ได้โดยแบบไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งในบทความของ Humanica สถาบันให้บริการด้านทรัพยากรมนุษย์ ก็ได้มีการอธิบายว่าโรคนี้นะคะ เกิดขึ้นจากสาเหตุใดได้บ้าง มีวิธีป้องกันยังไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าโรค TATT หรือว่า Tired All the Time นั่นก็คืออาการที่เหนื่อยล้าสะสมเหนื่อยตลอดเวลาค่ะ แม้จะอยู่เฉยๆนะคะ ก็มักเกิดขึ้นเมื่อเรามีความเครียดนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีหน้าที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว ให้พร้อมรับมือกับปัญหา หรือความกดดันที่ต้องเจอนะคะ และเมื่อเราเนี่ยมีความรู้สึกเครียดสะสมเป็นเวลานานๆ ก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เกิดผลเสียต่อสมองแล้วก็ร่างกายในระยะยาวตามไปด้วยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค TATT ขึ้นในมนุษย์เนี่ยก็คือการต้องเจอกับความเครียดหรือว่าความกดดันเป็นประจำ การไม่ออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายเนี่ยนะคะทำให้หลั่งสารเอนโดรฟิน ที่ช่วยให้มีความสุขรู้สึกผ่อนคลาย ช่วยลดความเครียด แล้วก็เหนื่อยล้าได้ หรือว่าเรานะคะดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกตื่นตัวและเหนื่อยล้าได้นะคะซึ่งปัญหาด้านสุขภาพก็ทำให้เหนื่อยล้าได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคไทรอยด์หรือว่าโรคเบาหวานหรือว่าโรคโลหิตจางนั่นเองค่ะ แล้วเราจะจัดการตัวเองยังไงเพื่อป้องกันการเหนื่อยล้าสะสมนี้ เรามีคำตอบนะคะ ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าให้จัดสรรเรื่องอาหารการกินค่ะ เพราะว่าเราควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ในแต่ละมื้ออาหารรับประทานอาหารที่ปรุงรสน้อย มีประโยชน์ แล้วก็รับประทานในปริมาณที่พอดี และไม่ควรกินอาหารมื้อดึกค่ะ หรือว่ามื้อหนักๆก่อนเข้านอนนะคะเพราะว่าจะทำให้กระเพาะ แล้วก็อวัยวะภายในเนี่ยทำงานหนักจนเกินไป ทำให้ไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อสองค่ะ เขาบอกว่าดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ การที่ร่างกายขาดน้ำค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดระบบภายในร่างกายเนี่ยทำงานหนักเกินไป ก็เลยต้องควรเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับร่างกายอยู่เสมอนะคะนอกจากนี้ค่ะ การดื่มน้ำนะคะ ยังทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ควรจิบน้ำบ่อยๆ ในระหว่างทำงาน เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนะคะ อย่างเช่นผู้เนี่ย ผู้ก็จะมีขวดน้ำขวดใหญ่ๆไว้นะคะ แล้วก็คอยเทคอยเติม จิบไปทำงานไปอย่างนี้ก็จะรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าจัดสรรเวลาออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายเบาๆนะคะ สามารถช่วยจัดการกับความเครียดได้ค่ะ เพราะว่าช่วยเพิ่มสารเอนโดรฟินที่จะช่วยให้ร่างกายนะคะ รู้สึกดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีพลังในการทำกิจกรรมอื่นๆได้ และนอกจากนี้ค่ะ ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอีกด้วยนะคะข้อสี่ค่ะ ทำสมาธิฝึกจิตใจให้สงบค่ะ เพราะการทำสมาธินะคะ จะช่วยให้สมองได้หยุดคิดหยุดพัก มีสมาธิจดจ่อในการทำสิ่งต่างๆได้ดีค่ะ ช่วยลดความเครียดและก็ความกดดันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีเวลาทบทวนสิ่งต่างๆได้อย่างถี่ถ้วนด้วย เมื่อมีสมาธิที่ดีนะคะ ก็จะช่วยให้การทำงานหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปเช็คตัวเองดูนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีอาการเหนื่อยตลอดเวลารู้สึกอยากนอน ไม่อยากทำอะไร ไม่มีแรงจูงใจในการทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่ารวมไปถึงการปวดหัวบ่อยๆ มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายไม่คงที่ นั่นก็อาจเป็นสัญญาณของโรค TATT ได้นะคะ ก็ลองเอาคำแนะนำที่เรานำมาแชร์ในวันนี้ไปใช้ดูนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายที่ดีด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดีที่ผู้นำมาแบ่งปันในเวลาดีๆแบบนี้กับรายการ Good Life Good Time at KKU ค่ะ และในครั้งหน้านะคะ ผู้มีเรื่องราวอะไรมาแชร์ อย่าลืมติดตามกันทาง KKU Radio ในทุกช่องทางนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ